เอาสวัสดีครับ คุณพ่อหอย
สวัสดีครับ
คนฝันแม่นนะครับ ในงวดที่ผ่านมาโอ้ย เป็นตะซ้ำใจบ่ครับพี่น้องนี่ครับ ให้สองหกศูนย์เพิ่นเน้นนักเน้นหนาโพดว่าเอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างว่าซั่นว่าถ้าว่าให้ตัดเลนสองตัวบนล่างนี่แก้มเลยครับอ่างวดนี้ก็เลยมาตามให้อีกเนาะครับเนาะสำหรับคุณพ่อหอยฝันแม่นนะครับ งวดนี้จะได้เป็นตัวไรมาเอาไปแต่ก่อนเลยนะครับ เพื่อว่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นจะเอาไปเสี่ยงเบิ่งนะครับเนาะหรือว่าจะเฝ้าเอาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก่อนที่จะหมดแผงก่อนในงวดที่ผ่านมาหมดแผงก่อนนะครับ งวดนี้ได้ตัวใดเนาะบัดนี้คุณพ่อได้ตัวใดครับงวดนี้
ได้สามหาล่าง
สามห้าล่างโอ้โห
ตัวเดียว
มันใจคักกว่านั้นเอาล่างอย่างเดียวเลย
ล่างล่างอย่างเดียวเลย
ล่างอย่างเดียวนะครับ ครับคุณพ่อเพิ่นก็เกิดอุบัติเหตุเนาะเพิ่นมานอนรักษาตัวอยู่นี่นะครับ เพิ่นก็เลยได้ฝันดี ฝันเขาอยู่หลายรอบแล้วนะครับศูนย์สามสามศูนย์อหย่างเนี้ยครับเพิ่นได้แล้วมาหลายงวดแล้วงวดที่ผ่านมานี่สองหกศูนย์นะครับผู้ตัดเลนก็คงจะได้กันไปนะครับ
ตัวข่อยบอกว่ากิน
ตัวใดโอ้ตัวสามหานี่บอกครับ
ถามหาเนี่ย
ลอตเตอรี่ไว้เลยทีเนี่ย
เออ
ลอตเตอรี่
คักเด้
ลอตเตอรี่ท่านนี่ออกมาบ่บุญ
แดงจึ้งครึ่งกูเด้บ่มันบ่เล่นเด้อืมนี่พวกฝันนี่แดงจึ้งครึ่งอยู่ฝ่ามือข่อยเนี่ย
อ๋อ ครับผม
อืม
โอ้ฝันเพิ่นมาเขียนใส่ฝ่ามือให้เลยแม่นบ่ครับ
โอ้ยอยู่ฝ่ามือแดงจึ้งครึ่ง
ครับผม
ฝันคักคืออย่างนี้ได้งวดนี่คักกว่าคืองวด
ครับผม
หกศูนย์ยังบอกว่าดินี่อืม <laughs> เออข่อยว่าฝ่ามือมันต้องอยู่ล่างอยู่แล้วข่อยมักเล่นเลขกลางข่อยบ่มักเล่นเลขบน
ครับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยคักเลยแหละครับ
อืม นี่จับลอตเตอรี่ไปอีกละ
เป็นผู้ออกตลาด
อืม
ล่างบน
ผมบอกข่อยฝันยามนี้มันออกตารางเนี่ย
ครับ
มีงวดเมื่อกี้เนี่ยแสลงไปออกบนตัวเดียวนะ
เบิ่ง ไปไปว่าบนมาออกล่างคือเก่าติ
อืมแต่ว่าเลขหลักนี่แม่นเด้หกเห็นบ่
ครับผม
เด่นนี่มาข่อยฝันนี่สิลัทธิแบบนี้บ่พลาดเด้พลาดยากอยู่เด้
ครับผม
ได้ฝันชุดสามศูนย์ก็จ้าๆคือกันเห็นแล้วนั่นน่ะบอกเต็มๆเนาะสามศูนย์ตัวเดียวก็ยิงใส่สามศูนย์ตัวเดียวแล้วเขาบ่กลับบ่อย่าง
ครับผมงวดนี้สามหารถแม่ติ
อืม อือมันก็มือข่อยเลยนะเนี่ย เลขติดหาลูก งวดนี่เนี่ย ซื้อใช้หาโลด
โอ้
แต่ว่าข่อยว่าเลขสามหาครับนอกจากมันจะเป็นศูนย์เทียน
ครับผม
อืมผู้ซื้อเป็ดอาจจะซื้อศูนย์นำเลข
เด่น
หาเลขสามกับเลขศูนย์มันคือกัน
เด่นห้ารถมันบ่
แต่ว่าเลขหานี่มาแน่นอน ล่างพร้อม
ครับ
อืม
เด่นห้า
เขียนที่มือข่อยหานิ้วนี่เนาะ
อืม
อืม ผู้ข่อยบ่เรียนเนี่ยข่อยฝันแบบนี้แม่นอยู่ดิ
ครับผม
ข่อยบวชเป็นพระนี่ก็ไม่เขียนใช้มือข่อยชุดนั้นเนาะอยู่โน่นที่ฐานนี่ล่ะ สี่หนึ่งเจ็ดรถข่อยไปนำสี่หนึ่งเจ็ดสองร้อยบาทเลขตัวเดียวนี่ล่ะตดข่อยก็บ่ตดออกมาสี่หนึ่งเจ็ดเลยตัดหางข่อยก็บ่ได้ตัดหางแสนบ่ได้งวดนั่นแต่จริงมันมันเก้าบาทมันได้หมื่นนึงเนาะ
ครับผม
มันฟันสองร้อยบาทเลยจะบ่รู้แต่เงินเป็นแสน
แต่แต่ก่อนเงินเป็นแสนบ่ธรรมดาเดะเนาะครับเนาะ
เอ้ย อืม ได้เลขสามตัวนี่หลายเทื่อเลยจะจะโหลดเต็มๆโหลด
วันนี้นี่มันใจหางเดียวสักก่อน
หางเดียวทุกคน
เดี๋ยวใกล้ๆมื้อขึ้นมาใหม่อีกนะครับ
ใกล้มือข่อยไปเอาอยู่ ชุดที่ข่อยสิลองไปเอา
ครับ
เอาไปขอเพิ่น หันไปได้วะหันนั่งได้ก็สิได้ ก็สิลองไปลงที่ศาล
ครับ
หันข่อยนั่งได้ข่อยก็สินั่งเอา
ครับเพราะว่าแต่ก่อนเคยนั่งเพิ่นก็ให้เป๊ะโลลิติ
เออ แต่ว่าข่อยนั่งคือ
ครับผม
ไม่ข่อยเฮ็ดบ่เป็นเอาบ่เป็น
ครับ
แต่ว่าข่อยว่ามันบ่หนีโต ข่อยฝันนี่ล่ะ นี่มือข่อยคักเนาะ
ต้องงวดเลยบ่
ข่อยฝันเมื่อคืนว่านนี่เมื่อคืนข่อยฝันว่าข่อยได้กินของว่าซั่นจักกินอีหยังตัวกินอีหยังเต็มกับเขา เพราะว่านี่ตัวนี้ต้องเข้า บ่เข้าบนกับเขาล่าง มันสิออกตัวกลับอยู่บ่มันบ่ได้กลับกลับมันต้องไปเขียนใส่หลังมือมันเขียนใส่หน้ามืออยู่เนาะ โอ้แน่ล่ะครับเพิ่นให้ข่อยเพิ่นเห็นข่อยเจ็บข่อยปวด
ใช่ตัว
ครับผม
อืม
เคยให้ก็สิให้ถือคือเก่าล่ะครับ
อืม ถือคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเอาบ่เป็นซื่อๆอืม
แต่วันนี้งว งวดผ่านมาหันมั่นใจแต่บนคักโพด
อืมข่อยเอาบ่เป็น
ครับ
ข่อยเอาเป็นข่อยถือที่ ข่อยซื้อตัวเดียวโป้งรถซื้อเลย
ครับ
งวดนี้ข่อยสินำอยู่นี่สองใบ หาเงินอยู่นี่สองร้อย หาเงินใบก็บ่ธรรมดาเด้
ได้สี่พันย้อนอยู่นี่เนาะ
สี่พันนอนนี่ดิ
ครับ
ไปบ้านไหนมาแล้ว
เพิ่งมานี่แหละครับปู่
มาจากบ้าน
ครับ
ก็ไปนั่งไหมแล้วพอออกเออ ข้าเพิ่นให้ไหม เพิ่นอาจสิร้องใจไม่ไม่ไป
โอ้ยไปให้ผมศูนย์หาวันนี้ผมก็เป็น นำศูนย์หาพุ่นแล้ว
เอาเจ้าล่ะไปนั่ง
อืม ว่าผมไปผมเองผมอยู่หันประจำผมอยู่หันสิบห้าปีพุ่นน่ะ
เอาเจ้า เก้เจ้าไปนะ
วัดผมสร้างนี่นะ
เอาตัวเจ้าเราไป
ผมว่าสิลองดูหันผมนั่งได้
นั่งได้บ่
ผมลองกดมันได้แค่นี้ละ มันต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงถึงสามสิบนาทีขั้นต้นนะ มันค่อยขึ้น ค่อยสวดอันคาถาง่ายๆดิอุเอกาเยล่อหาล่อหานั่นเหรียญ
โลหะ เงินบาทโลหะแม่นบ่ครับ
แมน ว่าแทบว่าท่านได้เฮ็ดจักเทื่อนี่ปิ้งสามตัวรถ แดงขึ้นมาให้เห็นเลยล่ะ
อืม ครับผม
อืมเดี๋ยวเบิ่งเอาคนขึ้นมาแดงขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นเลย
โลหะถ้าบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อนี่เป๊ะเลยแม่นบ่ครับ
เป๊ะ
โอ้เดี๋ยวผมสิลองติดต่อลองถามเพิ่นเบิ่ง
ครับถามเบิ่งเด้อ
ครับผม
แต่ว่าให้ขาข่อยมันนั่งได้ดีกว่านี้กันเบิ่งนำกันนี่ล่ะโลด
ครับ
มือได้สิถอดได้ล่ะ
จักบ่รู้ ข่อยสอดจังได๋ข่อยสิเฮ็ดอยู่เพราะว่าข่อยบ่มีเงินใช้
ครับ
เฮ็ดแล้วให้ลูกให้หลานข่อย
มานอนรักษาตัวอยู่นี่บ่มีเงินใช้บัดนี้ต้อง
อืม
เฮ็ดเองติครับ
เฮ็ดเอง
เคยขอได้เพิ่นก็จะให้คือเก่าล่ะครับ แต่ก่อนแต่บวชอยู่พุ่นโอ้ยได้สร้างวัดย้อนขอเพิ่นนี่แหละติครับ
แต่บ่นั่งแต่บ่นั่ง
เออ
ได้ย้อนโชคนำเพิ่นนี่ติ
เราก็ให้อยู่
อืม
แต่บ่นั่งนอนเจ็บอยู่เพิ่นยังให้ถูกอยู่ปานนี้
นอนอยู่
อืม
อืม
มันให้
เนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสไปขอใหม่อีกครับ
ตามตัวท้าย แดงขึ้นมาให้เห็นรถซื้อรถบ่ต้องกลับ โป้งรถ
ครับ
อยู่โน่นที่ฐานเชื่ออีหลีเพราะว่าข่อยได้เฮ็ดได้สร้างอยู่หั่น
ครับผม
โบสถ์ก็แม่นศาลาก็แม่นห้องน้ำห้องเนื้อที่ข่อยซื้อออกไปกว้างๆแม่นหมดแหละ
ย้อนได้ย้อนอันนี้แหละติครับ
เลขนี่แหล้ว
เออ
เลขนี้แล้วสิ
อืม
ครับโอ้แสดงว่าเจ้าปู่เจ้าที่เพิ่นคักอยู่ซั่นเพิ่นสิเก่งทางนี้อยู่แต่ว่าเพิ่นสิลองใจผมไปซื้อเต้ไปรอบแรกไปให้ไปให้ศูนย์ห้าบัดนี้แหม
อืม แม่น แม่นอาจสิลองใจ อืม ถืออยู่เด้หั่นน่ะซื้อขึ้นอีกแต้มนึงถือนี่น่ะ
โอ้ยผมก็บ่ขึ้นแล้วครับใส่ตรงเลยแหละศูนย์ห้าโลดเลยล่ะ
เออ แต่ว่าเลขเพิ่นนี่คันคันออกมานี่แม่นโลดเด้พอออก คันออกจาน ดอกไม้น่ะแม่นโลดเด้
ครับผม
ในลงสิทธานี่ผมเชื่ออีหลี
ครับ
อืม
เดี๋ยวผมสิลองหาเบิ่งอีกกันนะรอหานี่ ทั้งเทือก็คือจังส่งเห็นได้ยินหลายหม่องอยู่ดิ
มีอยู่มีอยู่
ครับ
มีอยู่มีอยู่
โอ้เดี๋ยวนี้มีอยู่แม่นบ่ครับ
มี
อ๋อมือเดี๋ยวมือใดสิไปเดี๋ยวผมจะมาหา
มือได้สามสี่ขั้นรถเขาเจ้าว่าเบิ่ง
อืม ครับผู้เพิ่นเคยได้นำ
แมนเขาเจ้ามีรถมีล่าน้ำหลายขั้น
ครับ อ๋อผู้โอ้ให้ว่าเขาเจ้าถือกนำจนได้มาซอยเฮ็ดวัดแล้วก็จนได้ซื้อรถพุ่นน่ะ
เจ้าเสียใจ โอ้ยมีคนรถเตเตอร์เตเต้ดูดดูดละ
ครับผม
เขาเจ้าเสียข่อยคือยังไงว่าเรียกจานหอย
ครับ
อืม คือจังซั่น แต่ว่าข่อยบ่เฮ็ด
ช่วงนี้เก็บบ่เฮ็ดเลยจักเทื่อเลยแม่นบ่แต่ปานนั้นยังมาฝันอยู่
ชุด ชุดนั้นข่อยสิเว้าสู่ฟังข่อยบวชเป็นพระน่ะพระเจ้าเอาข่อยไปเสี่ยงข่อยก็เลยบ่กล้าเฮ็ด
ครับ โอ้ครับผม
เจ้า
อ๋อครับผม โอ้จนได้จนได้หลอกคนว่าเอามาจากทางอื่นมาปล่อย
แม่น
โอ
คือคู่งวดคู่งวดเนาะซื้อออกไปมีเงินตั้งหลายแสนเนาะข่อยนี่
้ ครับ ครับ
เงินห้างข่อยก็เฮ็ดได้
เงินห้าง
เงินห้างเงินปากปี
ครับ
ของเก่าเงินบ่ข้อบ่แค่นี่เขาเจ้าหามาให้ข่อยเฮ็ดหมดแหละว่าเป้งเป้งเป้งโลด
ครับผม
จนเขาเจ้าเอาไปเสี่ยงเก่าข่อยจับเบิ่งกัน
ครับทั้ง
ว่าข่อยจับข่อยสวดเป่าเบิ่งให้ซูนข่อยเลย
อ๋อ
บ่มีพลาดเออ
ได้เลยแม่นบ่ครับ ครับครับเดี๋ยวผมสิลองหาเบิ่งอีกนะครับ
คันบ่ซูนก็คือจะว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดแล้ว
ครับผม
ข่อยเฮ็ดบ่ได้
โอ้
ครับ
คันเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่ได้
อืม บ่มีผู้แตะเลย
ครับ
ออกแค่สามงวดซ้อนหั่นล่ะสามตัวโลด
ครับผม
เหรียญหนึ่ง ข่อยเฮ็ดได้
ครับ ครับก็สรุปนะครับ
นี่แต่
ของพ่อจารย์หอยนะครับ
ผมจะใช้ผ่านแล้ว
คนฝันแม่นนะครับ สามห้านะครับเด่นห้า ส่วนของหลวงปู่นะครับปูเพิ่นให้สามแปดสี่แปดสี่ห้านะครับ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหอยหลายๆนะครับที่ให้แนวทางแก เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับ